เรื่องมันเกิดจากว่าแม่ตรวจพบว่าน้องเป็น RSV ค่ะ ก็คืออาการที่แม่พาน้องมาหาหมอคือน้องไข้สูงมาก แล้วก็ไอเยอะมาก ไอก็คือมีเสมหะ แบบเสียงมีเสมหะเยอะมาก หมอก็เลยวินิจฉัยว่าน้องจะต้องนอนโรงพยาบาลประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน แล้วก็ระหว่างนอนก็จะมีการรักษาตามอาการ เช่นถ้ามีไข้ก็คือให้ยาลดไข้ แล้วก็ต้องมี อ่ากายภาพโดยการเคาะปอดเพื่อระบายเสมหะที่มันข้นเหนียว ไม่ให้มันลงปอด ให้มันระบายออกมาโดยการไอ โดยการอ้วกอะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้แบบน้องรู้สึกหายใจโล่งขึ้น หายใจดีขึ้น ซึ่งแม่ก็ไม่คิดว่าการเคาะปอดของที่นี่จะเป็นนวัตกรรมที่แบบใช้เครื่องก็คือวันที่นักกายภาพอะค่ะ เข็นเครื่องมาแม่ก็แอบตกใจนิดนึงว่าคือเครื่องอะไรอะไรอย่างนี้ แล้วพอเขาเริ่มใส่เสื้อมันก็จะมีท่ออย่างที่เห็นในคลิป แม่ก็เห็นแล้วว่าเอ้ยเหมือนนักอวกาศเลยแม่ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็กดถ่ายแต่ระหว่างที่ถ่ายไปที่น้องเขาออกเสียงอะค่ะ น้องเขายังไม่เห็นว่าแม่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย ก็คือแม่ก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แต่พอเขาเห็นว่าแม่หยิบมาปุ๊บ เขาก็เลยพูดขึ้นมาว่าห้ามถ่ายรูป ซึ่งในห้องมันจะมีป้ายติดเป็นรูปกล้องวิดีโอ รูปรูปกล้องปกติ รูปโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าห้าม เขาก็เลยพูดออกมาว่าห้ามถ่ายรูปตามที่เห็นในคลิปเลย แล้วมันดันเป็นเสียงแอคโค เพราะว่าเครื่องเคาะปอดมันกำลังสั่นๆๆๆๆอยู่ แล้วพอน้องพูดออกมามันก็เลย เป็นเสียงสั่นๆ แล้วก็ตลก ด้วยความที่แม่เห็นว่ามันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็เลยเก็บคลิปนั้นมาแล้วก็เอามาตัดลงช่อง TikTok แล้วก็ลงเก็บไว้ไม่คิดว่า จะมีคนดูกะเก็บไว้ดูเองตลกๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็พอลงไปสักประมาณ ห้า ชั่วโมง คนดูก็ขึ้นมาเป็นหลักพัน ซึ่งแม่เองก็ตกใจเพราะว่าปกติเวลาเราลงคลิปก็ไม่ได้มีคนดูเยอะขนาดนี้ แต่พอมีคนดูเยอะขนาดนี้แม่ก็เลยแบบเอ้ย ไม่คิดว่าหลายๆคนที่แบบเลื่อนผ่านหรือมาเจออะไรเงี้ยค่ะ จะให้ความสนใจกับคลิปน้องขนาดนี้ แม่ก็แอบตกใจนิดนึง แล้วก็ มีหลายๆท่านคอมเมนต์ว่าแบบเอ็นดูน้อง น้องดูชิลมากเลย แม่ก็ไม่คิดว่าการเคาะปอดมันจะดูชิลแล้วก็ดูตลกขนาดนี้แบบแบบที่เห็นในคลิปเลย แม่ก็เลยแบบถ่ายเก็บไว้ลง ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบว่าให้ความสนใจกับคลิปที่แม่ลงขนาดนี้ค่ะ ก็ไม่คิดว่าจะแบบเป็นกระแส แล้วก็ตอนนี้ก็คือคนดูเป็นหลักแสนเลย แม่ก็แบบขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ที่ให้ความสนใจเยอะขนาดนี้ เฟอร์เฟอร์พูดหน่อยว่าเฟอร์รู้ได้ไงว่ามันห้ามถ่ายรูป บอกว่าหนูรู้ รู้ได้ไงคะว่ามันห้ามถ่ายรูป
เห็นรูป
เพราะหนูรู้
เห็นกล้องเหรอ เห็นรูปกล้องเหรอ